อ้าวธรรมะสวัสดีนะครับ วันนี้ป สอง เราได้เจอกันอีกแล้วนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้เรียนวงจรชีวิตนะครับของมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตายและนักเรียนก็ได้ให้ความหมายของมันนะครับโอ้โหหลายคนทำได้ดีมากนะครับบรรยายได้ดีอีกหลายคนตอบได้กระทัดรัดนะครับ และ ถูกเนื้อหาครูก็จะให้คะแนนนักเรียน นะครับ ได้ตามเนื้อหาที่ ตอบมานะครับในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะต่อจาก วงจรของชีวิตมนุษย์นะครับ เราจะ เรียนในเรื่องของ ช่วง ชีวิตมนุษย์นะครับ ช่วงชีวิตมนุษย์มีอะไรบ้างในวันนี้ เดี๋ยวครูก็จะมีคลิปให้นักเรียนได้ดูคลิปนะครับว่าช่วงชีวิต ของมนุษย์ มันจะมีวัยนะครับว่าวัยต่างๆว่ามีอะไรบ้างขอให้นักเรียนได้รู้จักการ จำ ดู คิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ เอาไว้ในช่วงท้ายด้วยนะครับว่าเราดูแล้วเราจำแล้ว เราคิดวิเคราะห์แล้วและเราจะตัดสินใจได้ ถูกหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปเชิญชมคลิปได้เลยนะครับ
ทีนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นะคะ ก็คือช่วงวัยต่างๆของมนุษย์เนี่ยเมื่อคลอดออกมาเป็น ทารก แล้วก็มนุษย์ก็จะมีการเจริญเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงดังนี้นะคะคือจากวัยทารก จะเข้าสู่วัยก่อนเรียนวัยเรียนวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละวัยนะคะว่าแต่ละช่วงวัยเนี่ย มีลักษณะ มีธรรมชาติของชีวิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างในวัยทารกเนี่ยค่ะก็คือช่วงแรกเกิดถึงหนึ่งปีในช่วงวัยนี้เป็นช่วงที่เราเนี่ยยังดูแลตัวเองไม่ได้เราเลยต้องการการดูแลการเอาใจใส่จากคนรอบตัวหรือว่าพ่อแม่ของเรานั่นเองนะคะต่อมาก็คือวัยก่อนเรียนก็คือช่วงอายุ หนึ่งถึงหก ปีวัยนี้จะเป็นวัยที่ร่างกายของเราเนี่ยเริ่มเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเริ่มเดินเริ่มวิ่งเริ่มซุกซนไม่ชอบอยู่นิ่งแต่ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างยกตัวอย่างเช่นการรับประทานอาหารการอาบน้ำหรือว่าการแปรงฟันเป็นต้นนะคะ อ่ะต่อไปวัยที่สามเลยก็คือวัยเรียนซึ่งเป็นช่วงที่นักเรียนกำลังอยู่ในวัยนี้กันนะคะก็คือช่วงอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีนั่นเองซึ่งวัยนี้นะคะก็จะเป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายสังเกตไหมว่านักเรียนมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นในทุกเทอมเลยมีส่วนสูงที่เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันเนาะ และในวัยนี้ค่ะก็คือจะเริ่มที่จะดูแลตัวเองได้มากขึ้นและเริ่มที่จะเข้าใจเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือวัยรุ่นก็คือช่วงอายุระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบ ปี จะเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศค่อนข้างชัดเจน ก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวมากขึ้นเนาะ ในผู้หญิงก็อาจจะมีประจำเดือน ในผู้ชายก็อาจจะมีความเป็นหนุ่ม มีขนขึ้นตามตัวที่เพิ่มมากขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะในเรื่องของการชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนั่นเองเนาะ ต่อไปมาต่อมาก็คือในวัยผู้ใหญ่ก็คือช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ก็คือช่วงวัยที่เป็นช่วงวัยของคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองนะ ในช่วงนี้ก็คือจะเป็นวัยที่มั่นคงและมีงานทำ มีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตของร่างกายเนี่ยที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะคะ ต่อมาก็คือวัยสูงอายุวัยสุดท้ายแล้วก็คือช่วงอายุระหว่าง หกสิบ ปีขึ้นไป หรือที่เราเรียกว่าวัยชรา หรือว่าคนแก่นั่นเองนะ ซึ่งในวัยนี้เนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยเสื่อมลง เดินช้า คิดช้า สุขภาพเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะ แล้วก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานเพิ่มมากขึ้น เป็นวัยที่ต้องการความรักนะคะ ก็คือต้องการการดูแลจากลูกหลานนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะแยกจากกันไป คุณครูก็มีคำถามท้ายบทเรียน ให้นักเรียนเนี่ยทำสามข้อนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยครูถามว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง ครูใบ้ให้ว่ามีสี่อย่างด้วยกันนะคะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนบอกลักษณะของเด็กทารกที่เราเนี่ยเคยพบเห็นมาสองข้อว่าแบบ เราเห็นเด็กทารกเนี่ยเขาทำอะไร เขาเป็นยังไง เขามีลักษณะยังไงนะคะ ส่วนข้อสาม ให้นักเรียนเนี่ยบอกลักษณะของการแก่มาสองข้อด้วยกัน ว่าคนแก่เนี่ยพอแก่แล้วเป็นยังไง มีอาการอะไรยังไงนะคะ ให้นักเรียนเขียนมาใส่สมุดแล้วก็ถ่ายรูปให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับ
ครับ นักเรียนได้ดูคลิปไปแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าช่วงวัย นะครับของนักเรียนเริ่มจากวัย อะไรบ้างนะครับ จนสุดสุดท้ายก็เป็นวัย ของชีวิตในวงจรมนุษย์ แต่ในช่วงวัยนี้อขอให้นักเรียนได้ ดูนะครับ โดยใช้วิธีการดู จำนะครับ คิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ ออกมาว่าเรามีคำถาม สามข้อในตอนท้ายนะครับ เหมือนเดิมให้นักเรียนตอบคำถามโดยกระดาษชนิดใดก็ได้นะครับ ที่เหมาะสม ขอให้นักเรียนถ่ายให้ชัดนะครับ และ มีชื่อนามสกุล เลขที่ชั้นให้ตรงด้วยนะครับ เพราะครูมีคะแนนให้ทุกชั่วโมงนะครับ คะแนนเรามีให้ทุกชั่วโมง เพื่อยืนยันว่านักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในสายชั้นป .สอง นะครับ วันนี้ครูขอจบการบรรยายการสอนออนไลน์ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ